君がいてくれて本当よかった。
เราก็มาอยู่ใน The Week from Mercury กันอีกเช่นเคย เราก็มาอยู่กับ Lfrith Ur กับ Lfrith Thorn เวอร์ชันรุ่นปรับปรุง ซึ่งหลังจากที่มีจบกับการต่อสู้ของแอเรียลที่ยังไม่ได้รู้ผลไปนั้นเนี่ย ก็ได้หนีออกไปซะก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ต่อแน่นอนว่ามันไม่ได้จะสู้กับตัวแอเรียลอย่างเดียว แต่ว่ามันต้องสู้กับพวกกองทัพเสริมที่ตามมาด้วย หลังจากที่มีการถอยออกไปนั้นเนี่ยก็มีการปรากฏตัวอีกครั้งในโรงเรียนที่เซต้านั้นไปอยู่นั่นแหละ ซึ่งมันเป็นแผนที่ไซดิต้องการจะป่วนกิจกรรมพิเศษ Open Camp Slumber Link โดยมีพ่อบุญธรรมที่เป็นคนนั่งดู แล้วในช่วงที่เริ่มกิจกรรมแล้วต่อสู้กันนั้นแหละมันก็คือมีความวุ่นวายเกิดขึ้น โดยอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นพ่อบุญธรรมของแซดดิสที่ถูกจับตัวไปเพื่อเอาไปใช้ในประโยชน์ในภาคหน้าและเหตุการณ์ที่ 2 ก็คือการที่ทำให้การต่อสู้มันดูวุ่นวายแล้วก็ชุลมุนมากขึ้น แต่ก่อนที่จะมีการเริ่มแผนการนั้นเนี่ยลูฟิอูกับ Lfrith Thorn ได้มีการอัปเกรดใหม่ โดยการอัปเกรดนั้นก็จะเป็นการอัปเกรดของตัวระบบการ format ของเลเวล3นั่นแหละให้มีเพิ่มฟังก์ชันใหม่เข้าไป โดย option ที่เสริมเข้าไปก็คือการควบคุมบิต mobile suit ที่ไร้คนขับได้ใช้หุ่น AI พวกนั้นเข้ามาร่วมในการต่อสู้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วช่วงที่ต่อสู้ในความวุ่นวายนั้นเนี่ยมันก็จะมีการปะทะของตัว Lfrith Ur กับแอเรียล ReBuild แล้วโซฟี่ที่เป็นนักบินของ Lfrith Ur ก็ไม่ได้สนใจในการต่อสู้ที่โรงเรียนแม่งตั้งกฎขึ้นมาไม่สนใจหรอกมันเข้ามาก็โดนยิงตายแค่นั้นแหละเพราะเหตุผลที่เจ้าตัวเข้ามาโรงเรียนก็แค่ทำตามแผนที่วางไว้แล้วก็มุ่งเน้นไปที่ตัวเซอร์ต้าเท่านั้น อย่างน้องชายของกูเอลเจเตอร์ก็เข้าไปเจอแล้วก็นั่นแหละด้วยฝีมือที่มันห่างกันคนละชั้น แล้วหุ่นมันก็คนละระดับกันก็เลยแพ้ไปอย่างง่ายดายแล้วก็หุ่นนี้ถูกทำลายนะแล้วก็มาอยู่กับศึกของ Lfrith Ur กันต่อดีกว่า ซึ่งช่วงแรกที่ Lfrith Ur กับแอเรียล ReBuild ปะทะกันเนี่ยก็ดูเหมือนว่า Lfrith Ur จะได้เปรียบเพราะว่ามีจำนวนที่เยอะกว่า แต่ว่าหลังจากที่เจ้าตัวดันประมาทนะก็โดนพลังของแอเรียล ReBuild จัดการไปนี่เอง แต่ว่าพลังที่มันใช้ก็เดี๋ยวมาพูดในคลิปของแอเรียล ReBuild ซึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งที่หุ่นสองตัวเนี้ยมันสู้กันแล้วบังเอิญเนี่ยมันสู้มานอกอวกาศ ซึ่งมันจะเป็นช่วงที่ให้หนีไปได้แต่มันไม่หนีมันก็มุ่งเน้นหาแต่เซอร์ต้าอยากจะสู้ตัดสินให้รู้เรื่องก่อนนะคนมันรักมันชอบมันติดมากก็ตามภาษาโซฟี่ไปก็เลยเสียชีวิตนะแล้วถ้าเกิดไม่เสียก็อาจจะเอาชนะได้ในครั้งหน้า ถึงแม้จะไม่ได้แบบ 100% ก็อาจจะมีโอกาสชนะอยู่บ้างนะหลังจากที่โซฟี่เสียไปนักบินของ Lfrith Thorn ก็ได้พาตัวหุ่นของโซฟี่แล้วก็โซฟี่กลับไปที่ฐานทัพแล้วก็จะตามพิธีไปให้ แล้วในอนิเมะเราก็จะเห็นฉากที่นักบินของ Lfrith Thorn โกรธจัดแบบว่าไปกระทืบคน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไอคนที่มันกระทืบมันดันทรยศแล้วคนทรยศมันคือใครก็คือไอ้นิกะที่เป็นคนช่วยเหลือเซอร์ต้าทุกเรื่องเลยตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วแล้วทีเนี้ยก็โดนจับได้ โดยจะเป็นช่วงที่นิกะกำลังโทรหาคนอยู่ เพื่อจะบอกความจริง แต่ว่า ก็มีลูกน้องของแซดิสมาเห็นแล้วก็โดนจับได้ แล้วพอนักบินของ Lfrith Thorn รู้ก็นั่นแหละไปกระทืบนะเพราะหมั่นไส้โกรธจัดที่ทำให้พวกของนักบิน Lfrith Thorn เสียไป ซึ่งถ้ามันไม่บอกนะโอเคนิกะก็น่าจะไม่โดนหรอกนะจบกับ part Lfrith Ur กับ Lfrith Thorn เวอร์ชั่นรุ่นปรับปรุงกันที่เรียบร้อยแล้วคลิปต่อไปก็คือจะเป็น part ของ Lfrith ReBuild ก็เดี๋ยวมาพูดถึงความสามารถที่โซฟี่โดนเล่นงานไปนั้นคืออะไรก็เดี๋ยวพูดกันในคลิปนั้นกันเอานั่นแหละรอติดตามกันใน part หน้าแล้วก็รอติดตามกันเอานะแล้วไว้เจอใหม่ใน part หน้ากับคลิปใหม่กันนะทุกคนบ๊ายบาย